นักข่าวที่ดีต้องตอบตัวเองให้ได้ก่อนว่าอยากเข้ามาในวงการสื่อสารมวลชนเพื่ออะไร การรายงานข้อเท็จจริง การตรวจสอบ การเปิดโปง การเป็นปากเสียงกับสังคม ถ้าคุณไม่เป็นกลาง คุณเอียงข้าง สังคมก็บอกได้ว่าเฮ้ยผมไม่เชื่อคุณนะผมไม่ดูคุณนะผมไม่ซื้อคุณอ่าน
โอบามาคว้าชัยเลือกตั้งนั่งเก้าอี้ประธานาธิบดีอีกสมัย เกาหลีเหนือทดลองยิงขีปนาวุธตกทะเลญี่ปุ่น วิปรัฐบาลมั่นใจพรบเงินกู้สองล้านล้านไม่ขัดรัฐธรรมนูญ ทุกวินาทีมีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นมากมายบนโลกเรารับรู้เรื่องราวต่างๆเหล่านี้ผ่านสื่อที่หลากหลายทั้งหนังสือพิมพ์วิทยุโทรทัศน์และอินเทอร์เน็ตในรูปแบบที่เรียกว่าข่าว
เทพชัยหย่องนะครับเป็นบรรณาธิการเครือ The Nation
เทพชัยยองอดีตผู้อำนวยการองค์การกระจายเสียงและแพร่ภาพสาธารณะแห่งประเทศไทยหรือไทย พี บี เอส เขาคืออดีตผู้สื่อข่าวผู้ประกาศข่าวและบรรณาธิการผู้คร่ำหวอดอยู่ในวงการหนังสือพิมพ์และโทรทัศน์มาอย่างยาวนานจนเป็นที่ยอมรับโดยทั่วกัน
อาชีพนักข่าวก็คงเป็นอาชีพเหมือนที่เราคงเห็นภาพจนชินตานะครับ คนที่ลงพื้นที่นะครับสัมภาษณ์บุคคลแหล่งข่าว ทุกระดับนะครับไม่ว่าจะเป็นระดับผู้นำทางการเมืองข้าราชการนักธุรกิจคนทั่วไปหน้าที่สำคัญก็คือการต้องเอาเหตุการณ์เหล่านี้ในการที่จะสื่อให้กับสังคมได้รับรู้เพราะฉะนั้นข่าวเหล่านี้มันต้องมีความรอบด้าน นะครับมันต้องมีเชิงลึกต้องมีเชิงวิเคราะห์คือพูดง่ายๆว่าเวลาผู้สื่อข่าวทำหน้าที่ในการรายงานข่าวแล้วเนี่ยชาวบ้านที่ดูข่าวชิ้นนี้ไม่ว่าจะเป็นทางทีวีหรือฟังทางวิทยุหรือหนังสือพิมพ์ต้องมีความเข้าใจข่าวว่ามันมีที่มาที่ไปอย่างไรมีบุคคลไหนที่เข้ามาเกี่ยวข้องบ้างและสำคัญก็คือว่ามันมีผลกระทบยังไงต่อสังคมซึ่งตรงนี้ผมคิดว่ามันเป็นความท้าทายมากที่สุด การแบ่งนักข่าวตามสายต่างๆเนี่ยถ้าตามหลักการที่ปฏิบัติกันมามันก็ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละสื่อต้องการให้ความสำคัญกับข่าวทางด้านไหนมากเป็นพิเศษซึ่งมันไม่มีคำจำกัดความหรือข้อจำกัดที่ชัดเจนว่าจะเป็นหนังสือพิมพ์ทีวีแต่ละช่องวิทยุแต่ละคลื่นต้องการมีนักข่าวกี่สายสื่อไหนต้องการให้ความสำคัญกับข่าวทางด้านการเมืองก็อาจจะจำกัดเฉพาะข่าวทางด้านการเมืองแต่ถ้าเป็นเป็นสื่อที่ให้ความสำคัญกับข่าวทั่วๆไปเนี่ยมันก็แน่นอนมันก็มีการเมืองมีเศรษฐกิจมีสังคมมีอาชญากรรมนะครับแล้วก็เรื่องทั่วๆไปเนี่ยซึ่งตรงนี้ก็เป็นพื้นฐานส่วนการปฏิบัติหน้าที่ก็อยู่ที่ตำแหน่งที่เป็นถ้าเป็นนักข่าวในพื้นที่ก็ต้องลงพื้นที่อยู่ทำเนียบบ้างตรงต่างจังหวัดบ้างไปสัมภาษณ์คนนะครับหรือทำเบื้องหน้าเบื้องหลังข้างในก็ต้องมีคนที่เป็นหัวหน้าข่าวนะครับเป็นบรรณาธิการที่คอยดูข้อมูลประกอบหรือว่าตรวจสอบความถูกต้องหรือว่าเพิ่มประเด็นต่างๆที่ยังขาดหายไปแล้วก็มีช่างภาพที่เป็นคนไปเก็บภาพมาเพื่อประกอบกับข่าวที่จะนำเสนอ ความท้าทายในยุคปัจจุบันที่มีการแข่งขันทางด้านสื่อกันอย่างแหลมคมมากขึ้นเพราะว่าเทคโนโลยีทางด้านการสื่อสารที่มันทำให้เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นแต่ละวันเนี่ยมันถูกสื่อไปอย่างรวดเร็วไม่ว่าจะเป็นทางด้านโซเชียลมีเดียนะครับเช่น Twitter Facebook หรือส่วนอื่นๆเนี่ยมันทำให้เรื่องความเร็วเนี่ยเป็นประเด็นที่เป็นเรื่องรองแล้วเพราะว่าสื่อมวลชนคงไม่ต้องไปแข่งกับ Twitter แข่ง Facebook แล้วนะเพราะมันเร็วมากจริงๆเพราะฉะนั้นผมว่าความท้าทายก็คือว่าสื่อมวลชนที่เป็นสื่อกระแสหลักอย่างเช่นหนังสือพิมพ์วิทยุทีวีนะครับที่คนในสังคมส่วนใหญ่ก็ยังให้ความศรัทธาให้ความไว้วางใจเนี่ยทำอย่างไรถึงจะ ทำหน้าที่ได้มากกว่าแค่การรายงานเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือการให้บริบทกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นการให้ข้อมูลเชิงลึกและเชิงวิเคราะห์ที่ทำให้คนในสังคมเนี่ยเข้าใจเหตุการณ์เหล่านี้มากขึ้น
นักข่าวหรือผู้สื่อข่าวทำหน้าที่แสวงหาข่าวแล้วรายงานข่าวผ่านสื่อต่างๆ เช่นหนังสือพิมพ์ วิทยุ โทรทัศน์ อินเทอร์เน็ต และนิวมีเดียอื่นๆ ข่าวสารที่นำเสนอมีความหลากหลายตามความถนัดของผู้สื่อข่าวแต่ละสาย ทั้งสายสังคม เศรษฐกิจ การเมือง บันเทิง ต่างประเทศ กีฬา และอื่นๆ ที่เฉพาะเจาะจงลงไป การได้มาซึ่งข่าวต่างๆ นักข่าวจำเป็นต้องแสวงหาข่าว โดยการออกไปค้นหา ติดตามสถานการณ์ สัมภาษณ์ สอบถาม ผ่านการจดบันทึก หรือบันทึกภาพและเสียง จากนั้นนำมาเรียบเรียง และตรวจสอบความถูกต้องเพื่อนำเสนอต่อไป
คนที่เข้ามาในวงการสื่อสารมวลชนแต่ละยุคก็อาจจะมีแรงบันดาลใจหรือมีแรงกระตุ้นที่ค่อนข้างแตกต่างกันถ้ามองย้อนกลับไปในยุคที่ผมเข้ามาเนี่ยผมคิดว่าสภาพสังคมกับการเมืองมันค่อนข้างที่จะมีความกดดันสูงซึ่งในยุคนั้นน่ะก็เป็นยุคที่มันไม่ใช่เป็นเรื่องของสื่อสารมวลชนอย่างเดียวนะครับก็มีแรงบันดาลใจจากหลายคนที่เราศึกษาแล้วก็แล้วก็เห็นคุณค่าของงานที่เขาทำนะครับนักหนังสือพิมพ์ นักเขียนอย่างว่าอย่างเช่นคุณกุหลาบสายประดิษฐ์นะครับที่เป็นนักต่อสู้นะครับคุณทองใบทองเปาในอดีตที่เป็นทั้งนักเขียนนักหนังสือพิมพ์ด้วยนะครับคุณสุริชัยหยุ่นนะครับซึ่งก็อาจจะใกล้ชิดหน่อยเพราะเป็นพี่ชายเนี่ยก็ก็เป็นแรงบันดาลใจที่ดีนะครับแล้วก็มีนักข่าวนักหนังสือพิมพ์หลายคนที่อาจจะไม่โด่งดังมากนักแต่ก็มีบทบาทในการที่จะเปิดโปงขุดคุยที่เสี่ยงชีวิตเข้าไปก็ทำให้เรามีความรู้สึกว่าเอ๊ะถ้าเขากล้าทำทำไมเราคิดว่าเราเองทำไม ไม่กล้าเหมือนที่เขาทำล่ะ ประวัติการศึกษาผมก็คงไม่มีอะไรตื่นเต้นน่าสนใจเพราะว่าผมผมเป็นคนที่เรียนหนังสือก็อาจจะกระท่อนกระแท่นนะครับก็ไม่ได้จริงๆก็ไม่ได้จบอะไรที่สูงมากมายนะครับก็ยังคิดย้อนกลับไปเลยถ้าผมเกิดตั้งใจเรียนหนังสือจริงๆอาจจะชีวิตก็จะเป็นอย่างอื่นก็ได้แต่ว่าการที่เรามองว่าเราสามารถเรียนรู้อย่างอื่นนอกห้องเรียนเนี่ยมันจะได้ประโยชน์มากกว่าแต่ผมก็เชื่อว่าผมอ่านหนังสือเผลอๆอาจจะมากกว่าคนที่เรียนหนังสือจริงๆก็ได้นะครับเพราะว่าผมก็คิดว่าการอ่านหนังสือหรือการเรียนรู้เนี่ยมันไม่ไม่ก็ไม่ควรจะถูกจำกัดอยู่เฉพาะในห้องเรียนหรือว่าการเรียนการสอนที่เป็นทางการอย่างเดียวผมก็อาจจะจะไม่ใช่เป็นตัวอย่างที่ดีมากนักในเรื่องของการการศึกษาหรอกนะครับแต่ว่าโชคดีที่ที่เผอิญเรียกเลือกอาชีพที่มันมันถูกใจและเลือกอาชีพที่ทำให้เรามันส่งเสริมการเรียนรู้ด้วยนะครับเป็นสื่อสารมวลชนเนี่ยก็ถูกบังคับให้ต้องศึกษาต้องเรียนรู้พบปะผู้คนพัฒนาตัวเองเนี่ยมันก็ทำให้เราอยู่ในฐานะที่จะ ได้เรียนรู้อะไรมากกว่าที่อยู่ในห้องเรียน ผมเองมีความสนใจเรื่องสื่อสารมวลชนอยู่แล้วนะคือเป็นคนสนใจข่าวสารบ้านเมืองแล้วก็เป็นคนสนใจไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทยอย่างเดียวสนใจข่าวสารไปทั่วโลกสมัยนั้นเรื่องข่าวทีวียังไม่ค่อยเป็นที่รู้จักเพราะว่าไอ้โครงสร้างของวิทยุทีวีเมืองไทยมันถูกจำกัดมันถูกผูกขาดโดยโดยอำนาจรัฐมันก็เลยไม่มีช่องทางมากนักความสนใจก็ไปอยู่ที่หนังสือพิมพ์นะครับแล้วก็เผอิญผมก็เป็นคนที่สนใจเรื่องภาษาอังกฤษอยู่แล้วนะครับมันก็คู่กันไประหว่างการพัฒนาภาษาด้วยแล้วก็ได้อ่านตำราทั้งหลายในที่ เอ ยู เอ ซึ่งมันหาที่อื่นไม่ได้ในเมืองไทย เอ ยู เอ ตอนนั้นผมเชื่อว่าเป็นที่เดียวนะครับที่ ที่เป็นแหล่งข้อมูลเหล่านี้พออ่านจบแล้วก็เราก็มีความรู้สึกว่ามันมันเป็นสิ่งที่ที่ท้าทายมากก็เลยตัดสินใจว่านี่คืออาชีพที่มันน่าจะเหมาะกับเรา ผมคงไม่ไม่มองว่าเป็นผลงานที่โดดเด่นนะผมคิดว่าก็ถือว่ามันเป็นการทำหน้าที่ของเรานะเป็นสื่อมวลชนเพราะสื่อมวลชนคงไม่ใช่เป็นแค่อาชีพหรือเป็นแค่ธุรกิจธรรมดาธรรมดามันมีความรับผิดชอบต่อสังคมมากกว่าอาชีพอื่นๆอย่างเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสองสามเหตุการณ์ที่มันทำให้ทาง The Nation ได้รับรางวัลเนี่ยผมคิดว่ามันก็เป็นผลพวง ของการทำหน้าที่มากกว่าในช่วงนั้น สื่อมวลชนก็ถูกแรงกดดันอย่างหนักแต่ว่าในยุคนั้นน่ะอำนาจของทหารกับทางการเมืองมันค่อนข้างแรงรัฐบาลก็มีคำสั่ง ก็มีการประกาศภาวะฉุกเฉินแล้วก็มีคำสั่งห้ามสื่อมวลชน นะครับรายงานเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสื่อมวลชนก็ไม่ค่อยกล้าที่จะรายงานความจริงหรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างตรงไปตรงมาเท่าไหร่นักในขณะนั้นผมก็เป็นบรรณาธิการของ The Nation อยู่นะครับซึ่งผมก็มีความเชื่อว่าเหตุการณ์แบบนั้นเนี่ยมันเป็นความจริงที่มันเกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาที่ผู้สื่อข่าวช่างภาพเราเห็นน่ะ แล้วคนก็เห็นเป็นหมื่นเป็นพันเป็นความจริงที่ถ้าสื่อมวลชนไม่รายงานในภาวะแบบนั้นเนี่ยแล้วสื่อมวลชนจะมีภาวะแบบไหนล่ะที่จะทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างซื่อสัตย์อย่างตรงไปตรงมายังไงยังไงเราก็ต้องรายงานข้อเท็จจริงถึงแม้ผลพวงที่ตามมาเราก็คาดการณ์ว่าคงต้องถูก ทางการเล่นงานเราแน่เราคิดว่ามันก็ไม่มีทางเลี่ยงอะนะซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นเป็นความท้าทายของสื่อมวลชนมากว่า ในภาวะแบบนั้นเนี่ยว่าเราจะเลือกจุดยืนตรงไหน เพราะว่าในวันนั้นเนี่ยหนังสือพิมพ์ก็เกือบทั้งหมดนั่นแหละหรือว่าทั้งหมดก็ว่าได้ก็เลือกที่จะไม่รายงานเหตุการณ์นั้น The Nation ก็เป็นฉบับเดียวที่เราจำเป็นต้องทำหน้าที่ของเราตรงนี้ก็ก็เป็นสิ่งที่ทำให้องค์กรทางด้านสื่อสารมวลชนก็ก็เห็นคุณค่าของในการทำหน้าที่ของ The Nation นะครับ แน่นอนผมอาจจะเริ่มต้นจากการเป็นเป็นนักข่าวหนังสือพิมพ์ซึ่งก็ต้องใช้การเขียนเนี่ยเป็นเป็นงานหลักส่วนใหญ่ในปีแรกๆเนี่ยเขียนข่าวเป็นภาษาอังกฤษเป็นหลักเลยซ้ำไปเพิ่งจะมาเริ่มใช้ภาษาไทยอย่างเป็นเรื่องเป็นราวก็เมื่อตอนที่ The Nation เริ่มขยายตัวและมีสื่อที่เป็นภาษาไทยเกิดขึ้นนะครับช่วงนั้นก็ถือว่าก็ต้องพัฒนาตัวเองก็ต้องทุ่มเทกับมันเยอะพอสมควรในการที่จะจะใช้ภาษาอังกฤษที่เคยใช้มาด้วยความเคยชินมาเป็นภาษาไทยได้ยังไงแต่บอกว่าใช้ภาษาอังกฤษมากมันก็ดีอย่างหนึ่งก็คือในแง่ที่ว่าทำให้เราได้รับรู้ลีลาการนำเสนอข่าวการใช้ภาษาในระดับสากลใช่ไหมเพราะเราก็ดูข่าวจากต่างประเทศเยอะพอสมควร ซี เอ็น เอ็น บี บี ซี ซี บี เอส เอ บี ซี ทั้งหลายเนี่ยซึ่งก็ทำให้เราได้แนวทางว่าเออข่าวที่มันเข้าถึงคนในรูปแบบของการนำเสนอนี้เป็นยังไง ส่วนถามว่ามีสไตล์แบบไหนผมคิดว่ามันสไตล์คงไม่ใช่เป็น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 สิ่งที่เราเจตนาให้มันเกิดขึ้นหรอกมันคงเกิดขึ้นจากความพยายามของเรามากกว่าในการที่จะสื่อสารอย่างไรที่ทำให้คนเห็นภาพทำให้คนเข้าใจทำให้คนรู้สึกว่าเป็นส่วนหนึ่งของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้มากที่สุดนะใช่ไหมสุดท้ายแล้วมันขึ้นอยู่กับความพยายามของเรามากกว่าว่าเราต้องการสื่อสารแบบไหนเราสื่อสารไปถึงคนกลุ่มไหนยังไงนะครับ
ข่าวที่ดีคือข่าวที่ถูกต้อง ลึกและรวดเร็ว นักข่าวอาจต้องทุ่มเทและเสี่ยงกับสถานการณ์เลวร้ายต่างๆ เพื่อให้ได้ข้อเท็จจริงมานำเสนอ และนี่คือนักข่าวระดับโลกรวมถึงผลงานอันเป็นที่ยอมรับกันอย่างแพร่หลาย
คือนักข่าวอาจจะเป็นถือว่าเป็นทหารที่ลงพื้นที่นะถ้าเทียบกับกองทัพเนี่ยก็คือเป็นคนที่ต้องลงไปเจอกับแหล่งข่าวแล้วเก็บข้อมูลแล้วก็มาเขียนข่าวถ้าเป็นนักข่าวทีวีก็อาจจะชัดเจนหน่อยเพราะว่าก็ปรากฏมันหน้าจอบ้างนะครับเป็นคนไปเปิดหน้าจากพื้นที่บ้างสัมภาษณ์คนแล้วก็คนก็คุ้นหน้าคุ้นตาบ้างแต่จริงๆแล้วนักข่าวก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งท่านเองนะครับเพราะว่าเบื้องหลังของนักข่าวหนึ่งคนเนี่ยมันก็ต้องมีทีมที่ให้การสนับสนุนทีมที่ให้ความช่วยเหลือในการให้ข้อมูลในการทำ production ในการตัดต่อภาพเพราะฉะนั้นนักข่าวเองก็ต้องสามารถทำงานกับคนหลายๆส่วนได้ซึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับความยากง่ายของแต่ละข่าวหรือว่าความซับซ้อนของแต่ละข่าวนะครับว่าจะต้องเกี่ยวพันกับใครบ้างยังไงถ้าเป็นข่าววันต่อวันก็อาจจะไม่ซับซ้อนอะไรก็เป็นถ้าเป็นนักข่าวทีวีก็ต้องมีช่างภาพด้วยนะครับมีทั้งตัดต่อมีโปรดิวเซอร์มีบก.ที่ทั้งหมดเนี่ยมันก็เป็นทีมเดียวกันซึ่งผมคิดว่าอันนี้ก็เป็นหลักการสากลทั่วไป นักข่าวที่ดีแน่นอนผมคิดว่าอันดับแรกเลยคือมันต้องมีหลักการในการทำงานก่อนนักข่าวที่ดีต้องตอบตัวเองให้ได้ก่อนว่าอยากเข้ามาในวงการสื่อสารมวลชนเพื่ออะไรถ้าคิดว่าเข้ามาเพื่อมีค่าตอบแทนที่ดีเข้ามาเพื่อต้องการสนุกกับมันต้องการพบปะผู้คนมันก็คงไม่ใช่คำตอบอาชีพสื่อสารมวลชนเนี่ยมันมีความแตกต่างจากอาชีพอื่นๆในแง่ที่ว่ามันมีความเกี่ยวพันกับความรับผิดชอบต่อสังคมด้วยเพราะว่าสื่อสารมวลชนเนี่ยไม่ใช่เป็นแค่ธุรกิจที่ทำเงินหรือมีกำไรอย่างเดียวเนี่ยแต่ต้องมีบทบาทในการช่วยสังคมให้มันดีขึ้นในการรายงานข้อมูลข่าวสารในการตรวจสอบนะครับในการเป็นปากเป็นเสียงให้กับประชาชน เพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาทำงานที่ต้องเข้าใจหลักการตรงนี้ก่อนสองก็คือต้องเข้าใจเรื่องกฎกติกาและหลักจริยธรรมและก็หลักการทางด้านวิชาชีพจรรยาบรรณนักข่าวมันมันไม่ใช่เป็นสิ่งที่ ทำให้นักข่าวหรือคนทำสื่อเนี่ยเป็นคนดีเหมือนที่หลายคนเข้าใจหรอกจริงๆจรรยาบรรณเนี่ยมันเป็นคู่มือเป็นแนวทางให้นักข่าวปฏิบัติตามและที่สำคัญนั่นคือเป็นนกลไกให้สังคมตรวจสอบนักข่าวด้วยว่าคุณรายงานข่าวแบบนี้นะครับคุณนำเสนอเรื่องแบบนี้คุณให้ความเป็นแบบนี้เนี่ยมันเป็นไปตามหลักการของจริยธรรมแค่ไหนหรือเปล่าถ้าคุณไม่เป็นกลางคุณเอียงข้าง คุณไม่เป็นธรรมนะครับ คุณพยายามจะเชียร์ใครเป็นพิเศษหรือเปล่าก็ถือว่าคุณผิดหลักการ สังคมก็บอกได้ว่าเฮ้ยผมไม่เชื่อคุณนะผมไม่ดูคุณนะผมไม่ซื้อคุณอ่านนะจริงๆแล้วนี่คือเป้าหมายสูงสุดของการมีจริยธรรมก็คือตรงนี้ก็คือเป็นตัวกำกับโดยสังคมเป็นคนกำกับว่าให้สื่อมวลชนเนี่ยเดินตามแนวทางแบบนี้แหละซึ่งจะทำให้มันมีความน่าเชื่อถือนะครับมีความเป็นกลางมีความเป็นธรรม ซึ่งตรงนี้คือสิ่งที่ ที่สังคมต้องการมากที่สุด ผมคิดว่าการเป็นนักข่าวที่ประสบความสำเร็จก็คือการได้ทำตามหน้าที่ตามภารกิจที่องค์กรสื่อที่ตัวเองทำงานอยู่นั้นได้วางไว้ซึ่งจริงๆแล้วมันก็ชัดเจนในตัวมันเองอยู่แล้วว่าอาชีพนักข่าวเนี่ยมีภารกิจที่ตัวเองเห็นภาพชัดเจนว่าต้องทำอะไรแล้วก็ได้ทำตามภารกิจนั้นบนหลักบนพื้นฐานของหลักการที่ถูกต้องบนพื้นฐานของหลักวิชาชีพที่มันควรจะเป็นการรายงานข้อเท็จจริงการตรวจสอบการเปิดโปงการเป็นปากเสียงกับสังคมเนี่ยความสำเร็จอยู่ที่ว่าคุณได้ทำตามภารกิจตรงนี้มากน้อยแค่ไหนซึ่งถ้ามันทำได้แบบนี้จริงๆเนี่ยผมก็ถือว่าก็เป็นความสำเร็จแล้ว ประเทศไทยมันก็มีความเชื่อมโยงกับสังคมโลกนี้เยอะมากนะครับจนกระทั่งเกือบทุกอย่างเนี่ยมันไม่สามารถจะมองอย่างโดดๆได้แล้วมันต้องถูกเชื่อมโยงกับปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในภูมิภาคหรือระดับโลกด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นไอ้ก็มันก็เหมือนเหมือนงานทั่วไปอ่ะคุณต้องเริ่มต้นจากที่ใดที่หนึ่งก่อนถ้าเป็นนักข่าวก็ต้องเริ่มต้นจากจุดที่ ที่ทำให้คุณสามารถที่จะได้เรียนรู้ก่อนมันก็ต้องมีกระบวนการในการอบรมในการเรียนรู้ต้องเป็นอาจจะเริ่มต้นจากการฝึกหัดก่อนของการมาเทรนมาฝึกมาทำเวิร์กช็อปให้เข้าใจภารกิจของสื่อสารมวลชนและของตัวเองก่อนเสร็จแล้วค่อยๆพัฒนาในการที่จะหัดเขียนข่าวการทำข่าวการหาข้อมูลเรื่องของจริยธรรมเรื่องความรับผิดชอบต่อสังคมและจากนั้นก็ถึงจุดหนึ่งเมื่อคุณผ่านกระบวนการนี้แล้วเนี่ยมันถึงจะเริ่มต้นการเป็นนักข่าวได้ ผมคิดว่าอาชีพนักข่าวมันก็เป็นอาชีพที่มันมีความจำเป็นมีความสำคัญต่อสังคมมากนะครับเพราะว่ามันอย่างน้อยเนี่ยมันก็เป็นอาชีพที่ ทำให้สังคมมีความรู้สึกว่า มีกลไกบางอย่างที่ช่วยตรวจสอบความเป็นไปในสังคมแทนคนในสังคมส่วนใหญ่ได้นะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าอาชีพ ว่าสื่อสารมวลชนเนี่ยคงไม่ใช่เป็นแค่กลไกที่รายงานเหตุการณ์ในวันแต่ละวันแต่มันจะช่วยในการที่จะสะท้อนความเป็นจริงของสังคม นะครับในการทำให้สังคมรู้เท่าทันเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นะครับทำให้สังคม มีความตื่นตัวกับมันนะครับช่วยตรวจสอบแทนสังคม ซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าก็เป็นข้อดีที่ทุกสังคมที่เป็นประชาธิปไตยเนี่ยจำเป็นต้องมีสื่อมวลชนที่เป็นอิสระ และมีหลักการ คือผมส่วนตัวผมมองว่าอาชีพการเป็นนักข่าวเนี่ยมันคงมันคงแยกจากเรื่องส่วนตัว ไม่ค่อยออกในหลายๆในหลายๆกรณีหรอกเพราะว่าข่าวหรือเหตุการณ์บ้านเมืองมันเกิดขึ้นตลอดเวลาเพียงแต่ว่าเราก็ต้องพยายามที่จะ balance มันให้มากที่สุดในการที่จะให้มีผลกระทบต่อชีวิตครอบครัวให้น้อยนะครับซึ่งสำคัญมากที่ครอบครัวต้องเข้าใจตรงนี้เพราะว่าครอบครัวเข้าใจเนี่ยเขาก็จะเป็นส่วนหนึ่งของของสิ่งที่เราทำภารกิจที่เราทำอยู่เนี่ยแล้วมันทำให้ทำการทำงานเนี่ยมันสนุกแล้วมันมันมีส่วนร่วมมันมีความรู้สึกที่มันแบ่งปันกันได้ในครอบครัวได้ ถ้าพูดถึงเฉพาะตัวอายุเนี่ยมันคงมันคง บอกไม่ได้ว่าอายุถึงวันไหนอายุเท่าไหร่ถึงจะหยุดความเป็นนักข่าวได้เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยอาชีพนักข่าวมันก็ดีอย่างนึงคือยิ่งอายุมากและถ้าเป็นคนที่ใฝ่รู้มากทำงานมากมันก็ยิ่งดีกับวงการหรือกับอาชีพเพราะว่ามันจะหมายว่าคนก็ต้องรู้มากจริงๆรู้จักคนมากมีความรู้มากเข้าใจประเด็นมากเพราะฉะนั้นยิ่งอายุมากยิ่งเป็นประโยชน์เพราะฉะนั้น เรื่องของการเกษียณของนักข่าวเนี่ย ถ้าจะเกิดขึ้นเนี่ยคงจะเป็นเรื่องของเรื่องสุขภาพมากกว่าเรื่องร่างกายหรือเรื่องของสภาวะจิตใจมากกว่าคงไม่ใช่เรื่องของความรู้ หรือว่าบทบาทนะครับ
ชื่อต้นครับชยากรกำโชค ตอนนี้เรียนอยู่ภาควิชาการสื่อสารมวลชนครับ ปี สี่ คณะนิเทศศาสตร์จุฬาครับ ข่าวมันเริ่มเป็นมากกว่าการที่แบบผู้ประกาศจะนั่งอ่านอยู่กับโต๊ะแล้วก็พูดพูด present present อย่างเงี้ยครับ มันกลายเป็นการเล่าข่าว มันเริ่มมีอรรถรสมีรสชาติมากขึ้นนะครับ ตอนนั้นเป็นเด็กก็มันก็น่าสนใจเนอะกลายเป็นแบบจากเด็กที่ดูการ์ตูนหรือว่าดูละครอะไรอย่างเงี้ย กลายเป็นเริ่มสนใจที่จะดูข่าวมากขึ้น พอเวลาเราดูข่าวใช่ไหมครับเราก็เริ่มเห็นว่ามันมีการนำเสนอยังไง มีข่าวอะไรบ้าง แล้วคน present ข่าวหรือว่าคนนำเสนอข่าวแต่ละคนอย่างเงี้ยครับเขามีลีลายังไง กลายเป็นว่าความสนใจมันค่อยๆพัฒนามากขึ้นมากขึ้นตามวัยอย่างเงี้ยครับ ตอนที่เราเป็นผู้ชมเฉยๆเนี่ยเราก็ไม่เข้าใจใช่ไหมว่าความต่างของแต่ละช่องทางในการสื่อสารเช่นวิทยุทีวีหรือว่าหนังสือพิมพ์เนี่ยมันต่างกันยังไงใช่ไหมครับแต่พอมาเรียนเองรู้สึกว่าการ present หรือว่าการเขียนข่าวทีวีเนี่ยมันมีเสน่ห์มากมันกลายเป็นศิลปะที่เราต้องใช้ในการสื่อสารว่าภาพเป็นอย่างนี้ คำพูดเป็นยังไงถึงจะทำให้คนอ่ะสนใจข่าวของเราแล้วก็ดูข่าวของเราได้ตลอด
อาจารย์สุภาพรโพแก้วนะคะเป็นอาจารย์ประจำภาควิชาการสื่อสารมวลชนคณะนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะแล้วก็ปัจจุบันก็รับหน้าที่เป็นหัวหน้าภาควิชาด้วยค่ะ คณะนิเทศศาสตร์จุฬาเนี่ยนะคะประกอบไปด้วยทั้งหมดห้าภาควิชาเจ็ดสาขาวิชาก็คือภาควิชาสื่อสารมวลชนซึ่งจะเน้นทางด้านการกระจายเสียงวิทยุและโทรทัศน์แล้วก็ภาควิชาวารสารสนเทศภาคที่สามก็เป็นภาควิชาประชาสัมพันธ์และการโฆษณาคือภาควิชานี้มีสองสาขาอีกภาควิชาหนึ่งก็คือภาควิชาทางด้านวาทวิทยาและสื่อสารการแสดงเอ่ออีกภาควิชาหนึ่งก็คือภาควิชาภาพยนตร์และภาพนิ่งประกอบไปด้วยทั้งหมดห้าภาควิชาเจ็ดสาขาวิชาค่ะ สาขาวิชาที่มีการสอนข่าวโดยตรงเลยคือสาขาวารสารสนเทศจะเน้น ทางด้านเรื่องของว่าด้วยหลักการทางด้านข่าวนะคะแล้วก็การสื่อข่าวการเขียนข่าวเรื่อยไปจนถึงกระทั่งการผลิตข่าวแล้วก็วารสารข่าวด้วยนะคะจะผลิตอยู่บนพื้นฐานสื่ออยู่สองชนิดก็คือสื่อสิ่งพิมพ์แล้วก็สื่อออนไลน์นะคะพวกอินเทอร์เน็ตทั้งหลายแต่ขณะเดียวกันมีอีกสาขาวิชาหนึ่งก็คือด้านวิทยุโทรทัศน์ก็จะมีการสอนทางด้านข่าวอยู่ด้วยแต่ว่าเน้นทางด้านข่าวเราเรียกว่า broadcast journalism ก็คือเป็นนักข่าวเพื่อการกระจายเสียงวิทยุและโทรทัศน์
ชื่อเบียร์นิติธรสุรมดิตครับอยู่คณะนิเทศศาสตร์จุฬาครับอยู่ภาควิชาวารสารสนเทศครับ พื้นฐานในปีหนึ่งกับปีสองเนี่ยเราจะมีการเรียนการเมืองการปกครองเศรษฐศาสตร์สังคมวัฒนธรรมแม้กระทั่งปรัชญาอย่างเงี้ยครับและพอขึ้นมาปีสามปีสี่เนี่ยเด็กแต่ละคนในนิเทศจุฬาจะให้เลือกภาควิชาตามความสนใจซึ่งเป็นภาควิชาเกี่ยวกับการสื่อสารทั้งหมดเช่นวารสารสนเทศสื่อสารมวลชนการละครหรือแม้กระทั่งโฆษณา สาขานิเทศศาสตร์เป็นสาขาที่ต้องประยุกต์สมมุติคุณเป็นนักข่าวคุณต้องประยุกต์ความรู้จากหลายๆศาสตร์เพื่อมาถ่ายทอดให้คนรู้ถูกไหมครับดังนั้นการที่คุณตั้งใจเรียนเนี่ยคุณสามารถที่จะเก็บเกี่ยวศาสตร์หรือว่าคำแนะนำของแต่ละวิชามาได้มาถึงความสนใจและความชอบเนี่ยแน่นอนว่าคุณต้องสนใจที่จะค้นหาความรู้ค้นคว้าอะไรที่คุณสงสัยคุณต้องเป็นคนหัดตั้งคำถามนะครับการตั้งคำถามของคุณในแต่ละครั้งต่อประเด็นอะไรต่างๆต่อสิ่งที่มันยังไม่ได้รับการพิสูจน์หรือว่าต่ออะไรก็แล้วแต่มันจะนำมาซึ่งกระบวนการหาคำตอบและตราบใดที่เราตั้งคำถามแล้วมีกระบวนการหาคำตอบเนี่ยนั่นหมายถึงว่า ขาข้างหนึ่งของเราอ่ะคือสื่อสารมวลชนแล้วเหลืออีกข้างหนึ่งก็คือว่าคุณมาเรียนในมหาวิทยาลัยเพื่อคุณจะตั้งคำถามอย่างไรให้น่าสนใจตั้งคำถามอย่างไรให้มันมีประโยชน์ต่อคนในสังคมนี้และที่สำคัญคือคุณจะถ่ายทอดอย่างไรให้คนเหล่านั้นได้ฟังถ้าน้องๆม.ปลายเพียงแค่เริ่มตั้งเริ่มตั้งคำถามต่ออะไรก็แล้วแต่แล้วหาคำตอบของมันนั่นแหละคือลักษณะของสื่อสารมวลชนแล้วเรามาต่อยอดกันได้ทั้งนั้นครับ
ถ้ารู้สึกว่าตัวเองเป็นคนชอบอ่านชอบค้นคว้าชอบออกไปพบปะพูดคุยกับผู้คนแล้วก็ชอบแสวงหาประสบการณ์คุณสมบัติพวกนี้เป็นคุณสมบัติพื้นฐานเลยที่จำเป็นมากสำหรับคนที่มาเรียนนิเทศศาสตร์แล้วจะเรียนแล้วสนุก
สำหรับผู้ที่สนใจการเป็นนักข่าวมีตัวอย่างสถาบันที่เปิดสอนดังนี้ครับ ภาควิชาการสื่อสารมวลชนและสาขาวิชาวารสารสนเทศคณะนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยสาขาวิชาหนังสือพิมพ์และสิ่งพิมพ์คณะวารสารศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ภาควิชานิเทศศาสตร์และสารสนเทศศาสตร์คณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ กลุ่มวิชาวารสารและหนังสือพิมพ์คณะเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารมหาวิทยาลัยศิลปากร วิชาหนังสือพิมพ์และสิ่งพิมพ์คณะการสื่อสารมวลชนมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ซึ่งนอกจากนี้ยังสามารถดูข้อมูลสถาบันต่างๆที่เปิดสอนได้จากเว็บไซต์ True ปลูกปัญญาครับ
ก็ฝากถึงน้องม.ปลายนะครับถ้าจะเรียนด้านนิเทศศาสตร์หรือว่าสื่อสารมวลชนเนี่ยก็อาจจะต้องเป็นคนที่คือนอกจากจะต้องตั้งใจหาความรู้แล้วก็เปิดเปิดรับกับโลกรอบตัวตลอดเวลาแล้วสิ่งที่สำคัญก็คือต้องมีความอดทนเพราะว่าหนึ่งเราต้องตั้งคำถามเสร็จแล้วต้องหาคำตอบหาคำตอบเสร็จยังไม่พอเราต้องสื่อสารให้กับคนอื่นรับรู้อีกเนี่ยซึ่งแค่สามขั้นตอนนี้มันก็เป็นกระบวนการที่หนักแล้วเพราะว่าทุกๆอย่างที่เราทำไปมันไม่ได้ทำเพื่อหาคำตอบให้กับตัวเองครับแต่หมายถึงว่าเราต้องหาคำตอบให้กับคนที่เขายังรอคอยคำตอบอยู่รอรอคอยคำตอบเพื่ออะไรเพื่อความหวังเพื่อความฝันเพื่อชีวิตของเขาถูกไหมครับเพราะว่าเขาต้องการคำตอบนั้นไปดำเนินชีวิตต่อไปเป็นทางต่อไปเป็นทางเลือกในการกำหนดวิถีทางของตัวเอง
งานนักข่าวเนี่ยมันเป็นงานที่ต้องออกพื้นที่ต้องไปเจอเจอผู้คนทุกรูปแบบนะคะเพราะฉะนั้นก็จะต้องเป็นคนที่สามารถปรับตัวแล้วก็ปรับสภาพให้เหมาะสมกับงานทุกลักษณะไม่ว่าจะลักษณะที่ต้องอาจจะมีความทุรกันดารหรือลักษณะที่ต้องออกไป ลำบากไปจนกระทั่งถึงขั้นที่ต้องร่วมงานที่มันหรูหราดูเป็นชนชั้นสูงอะไรต่ออะไรเนี่ยนะคะมันงานมันเกี่ยวข้องกับผู้คนหลายระดับเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือเป็นคนที่สามารถปรับให้เข้ากับเงื่อนไขของสภาพงานได้ดี
ถ้าน้องๆที่สนใจนะครับอยากเข้ามาในวงการสื่อสารมวลชนเนี่ยก็คงต้องถามตัวเองก่อนว่าหนึ่งเป็นคนที่มีความใส่ใจหรือสนใจสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวในสังคมมากน้อยแค่ไหนเป็นคนใฝ่รู้แค่ไหนอ่านหนังสือเยอะไหมสนใจเหตุการณ์บ้านเมืองที่เกิดขึ้นแต่ละวัน แล้วที่เกิดขึ้นนอกประเทศไทยด้วยแค่ไหนหรือเปล่ามันต้องเริ่มต้นจากตรงนี้ก่อนมันต้องมีความรู้สึกก่อนว่าว่ามันมีเหตุการณ์ในสังคมที่เราคิดว่าต้องการเข้าไปมีส่วนร่วมกับมันได้ ในแง่ของการสะท้อนออกมาในการตรวจสอบหรือในการเข้าไปผลักดันให้มันมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น
ความสุขของคนที่ทำงานสื่อสารมวลชนนะน่าก็น่าจะอยู่ตรงที่ไอ้ชิ้นงานที่มันสำเร็จออกไปแล้วรู้ว่ามันไปทำประโยชน์อะไรให้ใครได้บ้าง ลองยกตัวอย่างตอนสมัยตอนน้ำท่วมเขาก็ทำทำไอ้ไอ้การ์ตูนเพื่อจะอธิบายให้คนเข้าใจว่าน้ำท่วมมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วพอทุกคนเข้าไปพูดถึงว่าเออฟังอธิบายมาตั้งนานไม่รู้เรื่องแต่พอพวกเด็กนิเทศมาทำอินโฟกราฟิกให้ดูนิดเดียวแหละเราเข้าใจเลยเสียงเหล่านี้แหละจริงๆแล้วคือความสุขที่เขาได้รับกลับมาว่านี่ไงคือความสำคัญของการทำหน้าที่สื่อสารมวลชน
สิ่งที่ทำให้คนที่อยู่ในอาชีพเนี่ยอยู่ได้อย่างมีความสุขแล้วก็พอใจกับสิ่งที่ทำก็คือผลของงานที่ปรากฏออกมาที่มันนำไปสู่ความเปลี่ยนแปลงผลักดันให้สังคมเข้ามามีส่วนร่วมแล้วก็สุดท้ายที่สำคัญมากคือทำให้สังคมมีความตื่นตัวมีความรับรู้เหตุการณ์หรือว่าสิ่งที่มีผลกระทบต่อเขาอย่างจริงจังนะครับแล้วก็สุดท้ายที่สำคัญยิ่งที่สุดก็คือถ้าเราสามารถผลักดันให้สังคมลุกขึ้นมามีส่วนร่วมกับการผลักดันให้มีการเปลี่ยนแปลงแก้ไขด้วยก็ถือว่านี่เป็นสิ่งที่เราคิดว่านี่แหละคือ ความมีคุณค่าของงานที่เราทำ
ทุกยุคทุกสมัย ข่าวสามารถกำหนดทิศทางและเปลี่ยนแปลงสังคมได้ ผู้สื่อข่าวจึงควรทำหน้าที่ด้วยความเป็นกลางนำเสนอข้อมูลที่ถูกต้องอย่างรอบด้าน ภายใต้หลักจริยธรรมและกฎหมาย ผู้รับสื่อเองก็ควรใช้วิจารณญาณในการรับข่าวสารต่างๆด้วยเช่นกัน เพราะหลายครั้ง ข่าวก็นำเสนอความจริงเพียงแค่ครึ่งเดียว